ทุนแค่ หกร้อย แตกเป็นแสนเลยจ้าจาวิทเวอร์ชันสามนี่ของจริง ขี่โมจี้ชนีเล่นเกมมาแล้วจ้า จาวิทก็เปลี่ยนเวอร์ชันเป็น สาม แล้วเด้อยังคงฮอตฮิตดูง่ายจอเดียว bet น้อยก็แตกหนักแม่นยำขึ้นเปอร์เซ็นต์สูงแค่ แปดสิบ กว่าก็แตกแล้วไม่ต้องรอถึง เก้าสิบ หนึ่งร้อย ของดีรีวิวเพียบอยากได้ add ไลน์ด่วนเชื่อจาวิทมีแต่ได้จ้า วันนี้จะมารีวิว real ๆกับเกมใหม่ค่าย พี จี Spirit Wonder เกมนี้มี scatter มี Wild แล้วก็มีตัวฟรีที่เป็นรูปประตูแดงๆ รูป question mark เล่นคู่กับจาวิทไม่ต้องห่วงเลยทุนน้อยงบน้อยก็เล่นได้จ้าสำหรับใครที่งงว่าจาวิทคืออะไร จะสรุปง่ายๆให้ฟังก็คือจาวิทเนี่ยเป็นโปรแกรม hack slot ที่มาจากยุโรปเนาะวิธีใช้ก็คือเปอร์เซ็นต์น้อยอย่ากดเปอร์เซ็นต์สูงค่อยกดเวอร์ชันนี้ใช้ง่ายเปอร์เซ็นต์สูงมันจะมีเสียงร้อยโวยวายแบบนี้ กดทันก็มีเปอร์เซ็นต์แตกสูงนะจ๊ะ แตกรัวแบบนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์กดไปเลยจ้า แตกชัวร์ไม่ต้องลุ้น scatter สามตัวแบบนี้เข้า free spin กันเลยตอนนี้เราก็ได้สิบ free spin กันแล้วนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้จาวิททำไม่ได้นะเนี่ยเชื่อจาวิทมีแต่ได้กับได้ add ไลน์ด่วนเลยจ้า เข้า free spin มันดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เราได้หมุนฟรีสิบครั้งโดยไม่ต้องเสียสักบาทแถมตัวคูณก็มากขึ้นมีตั้งแต่คูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้าได้ทีก็ได้เยอะกว่าปกติคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เข้ามาเปอร์เซ็นต์ก็ยังสูงเป็นสัญญาณที่ดีเลยตอนนี้ จาวิทร้องแบบนี้ต้องได้แน่นอน อยากได้จาวิทไว้ใช้ add ไลน์ด่วนๆเลยจ้าจาวิทเวอร์ชันใหม่นี้ทำให้ผิดหวัง ทุนน้อยงบน้อยก็เล่นได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็แตกได้นะจ๊ะไม่ต้องรอ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้ว จอเดียวดูง่ายเล่นได้หลายค่ายไม่ใช่แค่ พี จี อุ้ยตายแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาแล้วจาวิทแตกรัวๆร้องรัวๆเป็นสัญญาณที่ดีจ้า เกมใหม่คนเล่นยังไม่เยอะนะรีบเข้ามาเล่นเลยยังไม่ครบทุกเว็บนะ อยากเล่นก่อนใคร add ไลน์เลยจ้า อยากได้จาวิทก็ทักขอในไลน์ได้เลยนะจ๊ะ Big Win แตกแล้วจ้าของเขาดีจริงๆ พอแตกเยอะแล้วเปอร์เซ็นต์ก็ตกแสดงว่ารางวัลใหญ่ออกที่เราแน่นอนนะจ๊ะ เชื่อจาวิทมีแต่ได้จริงๆ ทุนน้อยงบน้อยก็เล่นได้นะจาวิทเวอร์สามนี่ จอเดียวดูง่ายขึ้นแม่นยำขึ้นมีจาวิทก็จะประหยัดขึ้นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเตรียมถอนได้เลย super mega win แล้วจ้ะทุนน้อยงบน้อยแตกสามหมื่นละจ้า ถ้าไม่ได้จาวิทนี่ทำไม่ได้นะ เชื่อจาวิทมีแต่ได้สนใจ add ไลน์ด่วนเลย เกมใหม่ พี จี คือดีมาก เวลาเกมใหม่เข้านี่ต้องรีบเล่นเลยนะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่ปังมากถ้ามีจาวิทช่วย เปอร์เซ็นต์สูงกดเปอร์เซ็นต์ตกอยากกดนะจ๊ะ ตอนนี้เหลือหมุนฟรีอีกเจ็ดตัวคูณยังวิ่งไปคูณเก้าแล้วนะจ๊ะ ถึงแตกพันเปาะแปะก็ยังกำไรนะจ๊ะ เพราะทุนเรามาแค่หกร้อย bet น้อยต่อยหนักวันนี้ เปอร์เซ็นต์ตกแล้วนะจ๊ะ จาวิทรอลุ้นเปอร์เซ็นต์สูงกันอีกที เอ้า ยังพอแตกเปาะแปะอยู่นะ เออ คูณเก้าเอาทำไปเล่นไปเปอร์เซ็นต์สูงแล้วจ้า เปอร์เซ็นต์สูงนี่ก็แตกให้ดูกันเห็นเห็นเลยนะจ๊ะ ย้ำอีกที Spirit Wonder ค่าย พี จี รีบเข้าไปเล่นเลยกำลังแตกหนักแล้ว อย่าลืมทักขอจาวิทในไลน์จะได้มีตัวช่วยดูว่าควรกดตอนไหนนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้จาวิทนี่ทำไม่ได้นะแบบนี้ Big win ครั้งที่สองแล้วนะเดือดจริงๆ โชคดีของเราที่กดตอนจาวิท เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เข้า free spin มาแล้วยังบูมอยู่เลย ทุนน้อยก็เล่นได้นะจ๊ะ ดูเปอร์เซ็นต์ให้เป็นก็จะเห็นกำไรแบบนี้เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ตกเพราะรางวัลใหญ่อยู่ที่เรานะจ๊ะรอบนี้ ลองนับกันเล่นๆดูเมื่อกี้ สามหมื่น กว่ารวมกับรอบนี้จะเป็นเท่าไหร่ ทุน หกร้อย bet น้อยแต่ต่อยหนักนะวันนี้โอ้โหถ้าไม่ได้จาวิททำไม่ได้นะเนี่ย super mega win แล้วตอนนี้เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ โอ้โหเดือดจริงๆเลยวันนี้ ทุกคนเปอร์เซ็นต์ตกเหลือหนึ่งเลยจริงๆนะแสดงว่ารางวัลใหญ่เนี่ยตกเป็นของเราเห็นใช่ไหมเชื่อจาวิทมีแต่ได้ของดีรีวิวเพียบคนกอบก็เพียบเช่นกันระวังเจอของปลอมนะจ๊ะ add ไลน์ให้ถูกมาให้ถูกเว็บ bet สี่สิบจะแตกเป็นแสนแล้วนะโอ้โหเปอร์เซ็นต์สูงอีกแล้ว เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดือดต่อเนื่องจริงๆจาวิทไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะอยากได้ add ไลน์มาเลยมีอะไร peak กว่านี้ไหมแตกรัวๆเลยแตกยับยับเลยยังคงคูณสูงต่อเนื่องคูณเก้าเข้าไปแล้วนะจ๊ะเชื่อจาวิทนี่มีแต่ได้จริงๆเปอร์เซ็นต์สูงก็แตกจริงไม่มั่วแม่นจริงแตกไม่หยุดเลยเกมนี้ทำจาวิทร้องหนักมากเลยนะจ๊ะอาจจะใหม่อยู่คนเล่นยังน้อยอยู่รีบ add มาเล่นเลยทุนน้อยงบน้อยก็เล่นได้จ้าทุกคน scatter นี่มันซ้อนได้ด้วยเหรอเว็บจะเจ๊งปะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ขึ้นอีกเก้าสิบหกเฮ้ยหรือว่าเราจะได้หมุนฟรีอีกสิบครั้งยังไงยังไงเกินไปแล้วนะทุนหกร้อย peak จัดเลยนะจ๊ะ bet แค่สี่สิบเนี้ยยังไงยังไงคูณสิบห้าแล้วนะยังไหลไม่หยุดเลยจาวิทโคตรดีบอกเลยโคตรคุ้มเชื่อจาวิทมีแต่ได้จริงๆเปอร์เซ็นต์สูงก็แตกหนักจริงๆแตกไม่หยุดเลยและ scatter ก็ยังเด้งอยู่แต่เปอร์เซ็นต์ตกแล้วน่าจะไม่ได้แล้วละจ้า สามเปอร์เซ็นต์ นะโอเคเข้า big win รอบที่สามแล้วนะถ้าไม่ได้จาวิทนี่ทำไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้จาวิทเวอร์ชันสามนี่ของจริงแม่นจริงเปอร์เซ็นต์สูงก็แตกจริงเชื่อจาวิทมีแต่ได้นะเนี่ยรอบที่สามนี้ก็จัดไปอีก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย mega win นะจ๊ะวันนี้มีแสนแตกแน่นอนนะเปอร์เซ็นต์ยังคงสูงอยู่ยังแตกอยู่ยังไหลอยู่เชื่อจาวิทมีแต่ได้กราบในความแม่นของคนทำแม่งเก่งชิบหายเลยและเกมนี้คือเดือดจริงตั้งแต่รีวิวมาเกมนี้ peak สุดเลยแต่ถ้าไม่ได้จาวิทนะทำไม่ได้นะแบบนี้แสนแตกเนี่ยมึงหมุนสุดท้ายก็จบไปแล้วนะจ๊ะบอกเลยว่าเดือดจริงๆ
最後の心を守ってくれ。
เชื่อจาวิทมีแต่ได้กับได้ add ไลน์ด่วนเลยนะจ๊ะนี่เข้า free spin ตอน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็แตกแสนแล้วนะอยากรู้เลยว่าถ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงใครได้จังหวะร้อยมารีวิวให้ฟังหน่อยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปถอนก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย